คนประเภทนี้ก็ยังมีอยู่เนาะ มื้อๆบ่เฮ็ดหยัง จอบท่าแต่แซะแต่แขวะเขา จอบแต่สิวิจารณ์เขา ถ้าไม่ได้แซะไม่ได้แขวะใครสักวันหนึ่งเนี่ย สาวเจ้าสิออกฮ้อนออกรนอยู่บ่ เออ พอเขาไปส่งลูกไปโรงเรียนซื่อๆก็กลายเป็นประเด็นดราม่า หาว่าพ่อเขาเนี่ยสร้างภาพ วันที่ไปส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ยทำเพื่อสร้างภาพเท่านั้น มาถ่ายคลิปมาถ่ายคอนเทนต์เท่านั้น เจ้าเป็นคนจังใดสาว ความรู้สึกเจ้าน่ะถามแน่ เจ้าเป็นคนจังใด บอสบิ๊กนะเขาเป็นพ่อเขามีความรู้สึกนะคะ เป็นพ่อที่ทำทุกอย่างเพื่อลูก ที่ผ่านมาเราจะเห็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าบอสเพิ่นน่ะทำทุกอย่างเพื่อลูก เรียกร้องสิทธิ์ทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อลูก พอหลายๆคนเนี่ยเลิกลากันไปนะบ่ได้สนใจสนหยังเด้อสิไปก็ไปนะคะบ่ได้มาแย่งมาเบิ่งลูกเด้ อันนี้เพิ่นทำทุกอย่างเพื่อลูก สร้างทรัพย์สมบัติเอาไว้ให้ลูก ทำงานเหนื่อยแค่ไหนก็เอาไว้ให้ลูก พี่น้องคะมื้อนี้หลังจากที่คุณแพรวพราวแสงทอง และก็บอสบิ๊กนะคะ ได้อัพรูปเฟรมครอบครัว คุณบิ๊กทิติวุฒิเนี่ยไปส่งลูกๆ ไปส่งน้องนาริตะไปโรงเรียน แต่ก็มีน้องโตเกียวไปด้วย และคุณพ่อเขาเนี่ยก็ดีใจเหลือเกิน ที่ได้ไปส่งลูกไปโรงเรียน และก็ได้เข้ามากอดมาหอมน้องนาริตะ แล้วก็น้องโตเกียวด้วยความคิดถึง พ่อคนหนึ่งค่ะ เพิ่นบ่ได้อยู่นำกันเนาะพี่น้อง พ่อทำงานที่หนึ่ง แม่ทำงานที่หนึ่ง อย่างที่เราก็เข้าใจกันดีว่าตอนนี้นะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็ได้เลิกลากันไป ส่วนลูกๆเนี่ยก็อยู่กับแม่เป็นหลัก อ่า แต่บอสบิ๊กเนี่ยก็ถ้ามีโอกาสว่างเมื่อไหร่ก็มาหาลูก ด้วยการงานที่เพิ่นเฮ็ดเนี่ยอยู่คนละที่กับลูก เพิ่นมีโอกาส เพิ่นมีเวลาเมื่อใดเพิ่นก็ไปหาลูก แล้ววันนี้เขาก็มีโอกาสมีเวลาได้มาหาลูกเขา ด้วยความคิดถึงเขาก็เขาไปกอดเขาไปหอมเป็นธรรมดา สำหรับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วค่ะพี่น้อง จากลูกแค่เสี้ยววินาทีแค่ครึ่งชั่วโมง มันก็เหมือนใจจะขาดแล้วเด้ เออ เป็นความรู้สึกที่แบบว่าคิดถึงเนาะ ด้วยความคิดถึงหลายๆบางคนเนี่ยติดลูกเด้ ติดลูกเอาผ้าอ้อมมาดม เฮาเคยเห็นนะ เฮาเคยเห็นบางคนติดลูกแฮง แต่ว่าลูกเนี่ยต้องอยู่กับพ่อกับแม่กับตากับยาย แล้วเจ้าของเนี่ยต้องไปทำงานกรุงเทพ แล้วไม่ได้อยู่กับลูก หอบเอาผ้าอ้อมลูกเนี่ยไปกอดไปหอม นี่ พอบิ๊กเองเราก็บ่ได้อยู่กับลูก มื้อนี้มีโอกาสได้มาพบมาพ้อเขาดีใจ แต่เรื่องของการถ่ายคลิปมันก็ธรรมดาล่ะค่ะพี่น้องขาเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นบุคคลสาธารณะหลายๆคน เอฟ ซี แฟนคลับของเขาเองเนี่ยก็อยากเห็นความเคลื่อนไหวของบอสบิ๊กความเคลื่อนไหวของคุณแพรวพราวแสงทองและก็อยากเห็นน้องนาริตะน้องโตเกียวหลายๆคนก็อยากเห็น Moment พ่อแม่ลูกเขาเขาไปเจอกันวันนี้มีแต่คนเนี่ยเขาไปยินดีเจ้าเป็นไผสาวเจ้าคือมาแซะเขา แต่หลายๆคนนะคะเขามีความคิดเห็นก็คือดีใจที่ทั้งสองคนเนี่ยเพิ่นร่วมเฟรมกันเออทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งสองคนเองเนี่ย เขาเลิกลากันไปนะคะเขาก็ยังลดความรู้สึกของตัวเองทำทุกอย่างเพื่อลูกเนี่ยเขาเฮ็ดเพื่อลูกขนาดนี้หลายๆคนชื่นชมเจ้าก็ควรสิชื่นชมยินดีกับเขาบ่แม่นมาแซะเขาเอาเวลาไปทำมาหากินเอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นเด้อถ้าบ่มักเขาเจ้าก็เลื่อนผ่านเจ้าก็บ่ต้องมาเบิ่งไปเบิ่งผู้เจ้ามักไปเฮ็ดสิ่งที่เจ้ามักสา เออที่สาวไอได้มาพูดตอนนี้นะคะพี่น้องขาคือเมื่อเช้านี้เนาะบอสบิ๊กเองนะคะเพิ่นก็ได้ไปส่งน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวหลายๆคนชื่นชมนะคะชื่นชมทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่อาทำทุกอย่างเพื่อลูกขนาดนี้ลดทิฐิลดความรู้สึกของตัวเองมาทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศที่พ่อได้กอดลูกอ่าลูกได้เจอพ่อมันเป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นน่ารักเป็นครอบครัวที่น่ารักครอบครัวหนึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับยินดีชาวเน็ตหลายๆคนยินดีรวมถึงศิลปินหลายๆคนเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์ยินดีกับทั้งคู่นะคะถึงแม้ทั้งคู่เนี่ยตอนนี้จะเป็นสถานะแค่พ่อและแม่ก็ยินดีกับทั้งคู่บ่ว่าจะเป็นสถานะยังต่างคนต่างก็ยินดีกับทั้งคู่ ก็มีสาวอันนึงนะคะเพิ่นได้ไปลงในต่อต่อของเพิ่นนะคะในเชิงต่อว่านะคะแล้วก็แซะเขาแซะบอสบอกว่าทำทุกอย่างเนี่ยวันนี้เนี่ยสร้างภาพเหรอไปส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ยทำทุกอย่างมันเป็นการสร้างภาพไปส่งลูกเฉยๆจะถ่ายคลิปทำไมหาคอนเทนต์หาแสงอีกแล้ว เออสาวเข้าใจด้วยนะคะสาวจากที่สาวไอพูดไปเมื่อกี้ค่ะสาวคนเป็นพ่อเป็นแม่ความรู้สึกพ่อแม่มีแต่อยากจะให้พ่อแม่กินบ่อิ่มก็บ่เป็นหยังขอให้ลูกกินอิ่มนอนหลับ แล้วความรู้สึกที่รักเหลือล้นเหลือจักรวาลที่พ่อแม่เขามีให้ลูกห่างกันแค่เสี้ยววิเนี่ยก็เหมือนใจจะขาดแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันวินาทีที่เขาเจอกันเนี่ยมันก็เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมันเป็นความรู้สึก ปริ่มออกมาจากข้างในมันดีใจนะคะลูกเองก็ดีใจที่ได้เจอคุณพ่อคุณพ่อก็ดีใจที่ได้เจอคุณลูกสายสัมพันธ์สายเลือดเขา เนาะสาว ตนเจ้าของน่ะมีสายเลือดอยู่บ่ มีลูกไหม มีคุณพ่อคุณแม่ไหม มีคนที่คุณรักหรือเปล่า ถ้าคุณมีคนที่คุณรัก คุณก็ต้องเข้าใจความรู้สึกนี้เช่นเดียวกัน แสดงว่าเจ้าเนี่ยบ่มีไผให้ฮักให้คิดฮอดติสาว ถึงได้รอที่จะแซะคนอื่นเขาอย่างเดียว รอที่จะวิจารณ์ที่จะว่าเขาอย่างเดียว บอกเลยตรงนี้นะคะสาว ถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่าน บ่ต้องมาเบิ่ง ไปเบิ่งคนเจ้ามัก ไปเบิ่งคนเจ้าชอบสา อ่ะ เอาละค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณบิ๊ก บอสบิ๊ก ทิติวุฒินะคะ ผ่านไปทุกดราม่า ไผสิเขามาดราม่ามาต่อว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เรารู้ว่าเราทำอะไรคือดีที่สุดเนาะ เราก็มี เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนที่รักแล้วก็คอย support คุณอยู่เสมอ รวมถึงคุณแพรวพราวแสงทองเองก็เช่นกันค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับก็รักแล้วก็ยินดีกับทั้งสองคน ไม่ว่าทั้งสองคนจะเลือกทางไหน ขอให้ทั้งสองคนมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำและสิ่งที่ตัวที่ตัวเองเลือก และก็ขอให้น้องทั้งสองคนนะคะ เป็นเด็กดีเด็กน่ารัก โตมาอย่างมีคุณภาพ เอฟ ซี แฟนคลับก็จะคอยนะคะ สนับสนุนน้องทั้งสองคนรอติดตามชม ไม่ว่าน้องนาริตะจะทำอะไร น้องโตเกียวจะทำอะไร มันก็เป็นความน่ารักเด้ สาวไอก็บงเบิ่งคู่มือเด้พี่น้อง มากหลายมากโตเกียวเพิ่นฟ้อนแหม ลูกหมอลำเนาะ เออ ว่าแต่เปิดเพลงว่าแต่ร้องหมอลำนี่โตเกียวฟ้อนใส่แล้ว สาวไอมักหลายค่ะ มักทั้งสองคนเลย น้องนาริตะก็เสียงแจ้วพูดเก่ง ไผสิบ่หลงรักนะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนหลงรักเหมือนกันกับสาวไอแมนบอ อ่ะ ฝากติดตามคุณแพรวพราวแสงทองนะคะ บอสบิ๊ก แล้วก็น้องนาริตะโตเกียวด้วยนะคะ เมื่อนี้สาวไอก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ ฝากถึงคนที่ชอบแซะเลิกได้ก็เลิกนะคะ หาความสุขให้ตัวเองดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ